สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้วันมหาสงกรานต์ เป็นวันเริ่มต้นเทศกาลสงกรานต์ ดูบรรยากาศจากข่าวที่โน่นที่นี่ ที่ของไทยรัฐเมื่อกี้แล้วมัน มันแปลกตาไปเยอะจริงๆเงียบเหงาวังเวง คือในมุมของพ่อค้าแม่ขายเนี่ยผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหาร เราไม่ต้องอธิบายหรอกครับว่าเขา เขาต้องเจอปัญหายังไงเขาได้รับผลกระทบยังไง แต่ว่าอีกด้านหนึ่งในมุมของ คุณหมอทั้งหลายที่เกี่ยวข้องในสบค คงจะ เห็นภาพเหล่านี้แล้วคงจะโล่งใจมากขึ้น เพราะยังไม่มีที่ไหนที่เห็นภาพคนไปแออัดเบียดเสียด แล้วก็มีอารมณ์กระเจิงสุดเหวี่ยงเหมือนที่เคยเห็นมาในอดีต อันนี้ก็ ก็แปลว่า ความเป็นห่วงเรื่องการติดเชื้อจะลุกลามกันมหาศาลหลังสงกรานต์เนี่ยน่าจะเบาใจได้ในระดับหนึ่ง เที่ยงวันนี้ประเด็นที่จะนำมาขีดเส้นใต้ตอกย้ำเตือนเนี่ยมีอยู่ สามสี่ เรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ที่บอกว่าติดเชื้อแล้วเนี่ย กักตัวอยู่กับบ้านอย่างเดียวไม่ได้ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยครับ ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยอันนี้เป็นคำเตือนจาก คุณหมอสมศักดิ์อักษิณ อธิบดีกรมการแพทย์ อธิบดีกรมการแพทย์บอกว่าผู้ติดเชื้อทุกคน ต้องเข้า รับการรักษาตัว ในโรงพยาบาล ไม่อนุญาตให้กักตัวเองอยู่ที่บ้าน เหตุผล เพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าที่คุณกักตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณจะแยกตัวเองออกจากคนในบ้านอย่างเด็ดขาดได้ไหมในช่วงเวลาสิบสี่วันเนี่ย เอาแล้วถ้าบ้านนั้นมีคนแก่มีผู้สูงอายุ ก็เป็นกลุ่มเสี่ยง ที่เขาจะติดโรคและเกิดอาการรุนแรงเมื่อได้รับเชื้อมากกว่าคนหนุ่มคนสาว ถึงแม้บางรายจะติดเชื้อและไม่มีอาการแต่พบว่า ปอดมันอักเสบ อันนี้เขาเจอจำนวนเยอะเลยครับที่ไม่มีอาการแต่ปอดอักเสบ ฉะนั้นคุณหมอสมศักดิ์ย้ำว่าต้องไปอยู่โรงพยาบาล ทีนี้ปัญหาเรื่อง เรื่องเตียง หมอสมศักดิ์บอกขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าขณะนี้นโยบาย โรงพยาบาลที่ตรวจโควิด แล้วเจอผลเป็นบวกเนี่ย โรงพยาบาลนั้นจะต้องประสานไปโรงพยาบาลในเครือข่าย เพื่อจะหาเตียงให้ กติกาก็คือว่าให้โรงพยาบาลเอกชน ประสานกับโรงพยาบาลเอกชน ให้โรงพยาบาลรัฐ ประสานกับโรงพยาบาลรัฐ แล้วถ้าเกินศักยภาพที่จะหาได้ ก็ให้ประสานข้ามเครือข่ายได้ ประเด็นถัดมาที่เราคนไทยเป็นห่วงกันมากว่าค่ารักษาพยาบาลล่ะ ค่ารักษาพยาบาลล่ะ อธิบดีกรมการแพทย์ย้ำว่าขอยืนยันว่าผู้ติดเชื้อ ที่เข้าโรงพยาบาลเอกชน ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐ หรือโรงพยาบาลเอกชนไม่ต้องเสียเงิน ยกเว้นว่า คุณมีการ ทำประกัน ก็ให้ประกันช่วยจ่ายไปก่อน แต่ว่าสิ่งที่ย้ำก็คือว่าการตรวจการรักษาโควิดฟรี อันนี้ตามรัฐธรรมนูญเลยนะครับ แล้วคุณหมอสมศักดิ์อธิบดีกรมการแพทย์แถมท้ายว่า ถ้าโรงพยาบาลไหน จะให้ผู้ติดเชื้อ เซ็นรับทราบสภาพหนี้ อย่าเซ็น อย่าเซ็น แล้วถ้าเจอเข้าแบบนี้ ให้ประสานหรือร้องเรียนไปที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คือสปสช.ได้ ประเด็นที่สาม การที่เราไปขอตรวจเชื้อจากห้องแลบทั่วทั่วไปเนี่ย ควรทำได้หรือไม่ควรทำ อธิบดีกรมการแพทย์คุณหมอสมศักดิ์บอกว่า มีประชาชนส่วนหนึ่ง ไปตรวจที่แลบ ไม่ที่ไม่ได้รับรองมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ มันก็อาจจะ ให้ผลไม่ตรง ฉะนั้นก่อนที่จะไปรับการตรวจเชื้อขอให้ไปตรวจสอบ ไปที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือกรมวิทยาศาสตร์ ไปตรวจสอบเพื่อจะได้รู้ว่า แลบที่เราจะไปเนี่ยได้รับการรับรองหรือเปล่า โดยหลักการและไปตรวจที่โรงพยาบาลจะชัดเจนกว่า เพราะว่าพอผลออกมาเป็นบวก เขาก็จะ ส่งข้อความแจ้งไปให้รอรับการรับตัวมารับตัว จะต้องให้แลบตรวจหาเชื้อผูกโยงกับโรงพยาบาลปลายทางให้ชัดเจนขึ้น เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยไปตรวจแลบนอก แล้วผลบวกก็ไม่รู้ว่า มันแม่นยำไหมอันนี้เรื่องเรื่องผู้ที่จะไปตรวจแลบนอกก็ฟังคำเตือนไว้หน่อย ทีนี้มาถึง ผู้ที่อาศัยอยู่ในตึกในคอนโด คำแนะนำ ต้องมาจากคนนี้ครับอธิบดีกรมควบคุมโรค คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ ให้ข้อมูลอย่างนี้ว่า ระยะนี้พบการติดเชื้อในหน่วยงานที่อยู่ในตึก อยู่ในคอนโดมิเนียม มีวิธีการจัดการได้สามอย่างคือหนึ่ง คน คือค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำ หรือผู้ไม่มีความเสี่ยง ขอย้ำว่าผู้สัมผัสเสี่ยงสูงต้องใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ พูดคุยกันเกินห้านาทีโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย นั่งกินข้าวด้วยกันอยู่ในห้องที่อากาศไม่ถ่ายเทเกินสิบห้านาทีนี่นี่เรียกว่าความเสี่ยงสูง คนกลุ่มนี้ ต้องไปตรวจหาเชื้อและกักตัวอีกสิบสี่วัน ทีนี้ผู้ที่สัมผัส กับผู้เสี่ยงต่ำ ก็สามารถไปทำกิจกรรมต่างๆได้โดยสวมหน้ากากอนามัย แต่ว่าต้องสังเกตคอยสังเกตอาการตัวเองนะ ทีนี้ถัดมา ถ้าพบว่าผู้ติดเชื้อในหน่วยงานหรือในสถานที่คอนโดมิเนียม เจ้าของสถานที่ จะต้องความทำความสะอาดในจุดสัมผัสร่วม จุดสัมผัสร่วมเช่น ปุ่มกดลิฟต์ ราวบันไดประตูลูกปิดลูกบิด ไม่ต้องฉีดพ่นทั้งอาคาร และให้ตรวจสอบคนเข้าออกอย่างใกล้ชิด ข้อสาม ระบบตรวจสอบ ผู้เข้าออกในสถานที่นั้นๆเช่น การสแกนไทยชนะหรือหมอชนะ เพื่อการตรวจสอบโรคที่มีประสิทธิภาพ อันนี้คือคำเตือน สำหรับคนที่อยู่ในอาศัยในตึก ในคอนโดมิเนียม ทั้งหมดเนี่ยครับ คือคำเตือนคำแนะนำ ที่เราจะต้องรับฟัง ประเทศเราวันนี้เดินมาถึงจุดที่ ที่ต้องฟังหมอแล้วครับ ฟังข้อมูลที่ถูกต้อง ฟังคำเตือนที่ถูกต้อง ให้มากที่สุด ภาวะอย่างนี้ถ้าเรายังดื้อรั้น ไม่เตือน ไม่ไม่ฟังคำเตือน สถานการณ์มันจะหนักไปกว่านี้อีกเยอะ และนี่คือ สองสามประเด็นที่ เอามาจากหมอที่เขาเตือน และเราจะต้องปฏิบัติตัว ทำตามที่หมอเตือน อย่าดื้อกับหมอครับ ไม่ว่า คนในรัฐบาล หรือใครที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดื้อกับหมอไม่ได้ เพราะว่ามีหลายประเทศ ที่ ดื้อกับหมอแล้วเจออาการลุกลามจนเอาไม่อยู่ แล้วก็เป็นปัญหามากมาจนถึงทุกวันนี้ฉะนั้นคำเตือนสั้นๆอย่าดื้อกับหมอครับ คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นความห่วงใยนะฮะต่อทุกท่านเลยอย่าดื้อกับหมอ
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
<laughs> นะฮะ